สนับสนุนโดย สี่สิบห้า ปี คุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัวอยู่คู่คนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะดิฉันมุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลย
ทำไมล่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับข่าวแรกที่จะเล่าให้ฟังวันนี้หรือเปล่า
ที่จริงอะหลังไมค์ก่อนเข้ารายการ
<laughs> อันนั้นไม่ว่ากัน แต่ว่าจะบอกคุณผู้ชมว่าเพิ่งจะผ่านพ้นไปสำหรับเทศกาลช้อปปิ้ง
เออ
จะมาอีกแล้วอ่ะคุณ
สิบสองเดือนสิบสองนี่พี่เขาเริ่มออกโปรโมชั่นเป็นกลยุทธ์การตลาดหลายคนบอก
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเพิ่งผ่านไปเองเหนื่อย
เฮ้ยเหนื่อยอะรู้สึกยังเหนื่อย
แค่แค่เลือกช้อปปิ้งเนี่ย list รายการสินค้าก็เหนื่อยแล้วนะ
ไม่ เฮ้ยแต่เอาเข้าจริงคุณผู้ชมคุณมุก
ค่ะ
พูดถึงสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเฮ้ยแต่วันนี้มันคือยี่สิบหกเฮ้ยเวลาก็ผ่านไปเร็ว
อืม ใช
อีก่ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิบสองเดือนสิบสองก็เรื่องจริง
แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียว